สำนวนสุภาษิตไทย ขนหน้าแข้งไม่ร่วง ถึงเดือดร้อนก็ไม่กระทบกระเทือน ขนหัวลุก อาการตกใจหรือกลัวมาก ขนมผสมน้ำยา พอดีกัน ขมเป็นยา คำติมักเป็นประโยชน์ให้คิดได้ ข่มเขาโคขืนให้กินหญ้า บังคับขืนใจผู้อื่นให้ทำตามที่ตนต้องการ ขมอมบาง เจ็บป่วยง่าย ขมิ้นกับปูน ชอบวิวาทกันอยู่เสมอเมื่ออยู่ใกล้กัน ขว้างงูไม่พ้นคอ ทำอะไรแล้วผลร้ายกลับมาสู่ตัวเอง ขวานผ่าซาก โผงผางไม่เกรงใจใคร ข้าวเหลือเกลืออิ่ม บ้านเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหาร ข้าวใหม่ปลามัน อะไรที่เป็นของใหม่ก็ถือว่าดี ข้าวยากหมากแพง ภาวะขาดแคลนอาหาร ข้าวก้นบาตร อาหารเหลือจากพระฉันแล้วที่ศิษย์วัดจะได้กิน ขายผ้าเอาหน้ารอด ยอมเสียสละแม้แต่ของจำเป็นที่ตนมีอยู่เพื่อรักษาชื่อเสียงไว้ ขายหน้าวันละห้าเบี้ย ทำให้ต้องอับอายขายหน้าอยู่ทุกวัน ข้ามน้ำข้ามทะเล ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อความสำเร็จ ข้านอกเจ้าข้าวนอกหม้อ จำนวนคนซึ่งมีจำนวนมากย่อมกระทำหรือประพฤติออกนอกคำสั่งหรือแนวปฏิบัติได้มาก ข้าเก่าเต่าเลี้ยง คนเก่าคนแก่คนที่อยู่รับใช้กันมานาน ข้านอกเจ้าบ่าวนอกนาย ผู้ที่กระทำนอกเหนือคำสั่งหรือขนบธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมา ข้าวแดงแกงร้อน บุญคุณ ขิงก็ราข่าก็แรง ต่างก็จัดจ้านพอๆกัน ต่างก็มีอารมณ์ร้อนพอๆกัน ต่างไม่ยอมลดละให้กัน ขี่ช้างจับตั๊กแตน ลงทุนมากแต่ได้ผลนิดหน่อย ขี้ก้อนใหญ่ให้เด็กเห็น ทำสิ่งที่ไม่สมควรให้ผู้น้อยเห็น ขี้แพ้ชวนตี แพ้ตามกติกาแล้วไม่ยอมแพ้ แพ้แล้วพาล ขี้ไม่ให้หมากิน ขี้เหนียวตระหนี่เหนียวแน่น ขี้ราดโทษล่อง ทำผิดเองแล้วกลับโทษผู้อื่น ขึ้นต้นไม้สุดยอด ขึ้นถึงตำแหน่งสูงสุดแล้ว ขุดด้วยปากถากด้วยตา แสดงอาการเหยียดหยามทั้งวาจาและสายตา ขุดดินกินหญ้า ทำงานพอเลี้ยงตัวเองไปวันๆ ขุดบ่อล่อปลา ทำกลอุบายเพื่อให้อีกฝ่ายหลงเชื่อ ขุนนางใช่พ่อแม่ หินแง่ใช่ตายาย ถ้าไม่ใช่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็อย่าไว้ใจใคร ขุนไม่ขึ้น ขุนไม่เชื่อง เลี้ยงไม่เชื่องมีแต่เนรคุณ เข็นครกขึ้นเขา เข็นครกขึ้นภูเขา ทำงานที่ลำบากอย่างยิ่งด้วยความเพียรพยายามและอดทนอย่างมาก เข้าเถื่อนอย่าลืมพลา ให้มีความรอบคอบอย่าประมาท เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม ประพฤติตนตามที่คนส่วนใหญ่ประพฤติกัน เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา บอกหรือสอนไม่ได้ผล เขียนเสือให้วัวกลัว ทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้อีกฝ่ายเสียขวัญหรือเกรงขาม เขียวเขียวแดงแดง กลุ่มผู้หญิงที่แต่งตัวหลากสี แขกไม่ได้รับเชิญ คนหรือสัตว์ที่ไม่พึงปรารถนาเข้ามาทำให้เกิดความเสียหายหรือเดือดร้อน แข่งกับเวลา ทำอย่างรวดเร็ว แข่งเรือแข่งแพแข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ รู้ประมาณความสามารถของตนไม่อาจเอื้อมเกินตัว ไข่ในหิน ของที่ต้องระมัดระวังทนุถนอมอย่างยิ่ง เข้าตามตรอกออกตามประตู ทำตามธรรมเนียมในเรื่องการสู่ขอ เข้าได้เข้าเข็ม จวนจะสำเร็จถ้ามีอะไรมาขัดขวางจะทำให้เสียการ เขียนด้วยมือลบด้วยตีน ยกย่องแล้วกลับทำลายในภายหลัง แขวนนวม เลิกชกมวยเลิกทำ